วันนี้เราจะมาจำลองเหตุการณ์ถ้าต้องใช้ชีวิตด้วยความรวดเร็วจะเป็นยังไงพร้อมแล้วไป
อ้าว มึงสิเฝ้าแล่นไปใส่บักเฟิร์สมึงเป็นบ้าบ่
แม้กระทั่งการนอน ขี่รถ ให้อาหารปลา
มึงเป็นบ้าบ่ปลาใส่สีมากินทันมึงให้เร็วป่ะนั่น มันเฮ็ดจังใดของมันวะ อู้ อู้
แม้กระทั่งเซลฟี่
โหดแมงเอ้ยกูตื่นเหมือนมึงสิเฝ้าไปใส่ของมึงเดี๋ยวนี้นะ รถกำลังถ่ายรูป
เยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ ไหว้พระ
หลวงพ่อยังบ่ทันจำหน้ามึงได้อยู่มึงขอหยังไปเหรอเขาสิจำได้บ่โอ้ย
คุยโทรศัพท์
ลงเคงานลงไปดิ
ทำงาน
เฮ้ยมาดูดิมาดูดิ
อิหยังก็นี่เด้สิฟ้าวไปใส่ของมึง เฟิร์ส มึงนอนยังนี่
นอนดิ
แล้วมึงกินข้าวยัง
ยัง แต่ไม่หิวแล้ว
ถ้ามึงบ่กินข้าวแล้วมึงสิเฮ็ดงานได้จังได สมองมึงสิคิดงานได้ติ
ก็มารอนานไปสร้างร้านไหนก็รอรอรอนี่นี่กูปริ้นงานได้เป็นแผ่นๆเลยนะรอข้าวเนี่ย
มึงต้องกินมานี่ นะ ไข่ลวกนี่ ซีพีไข่ต้มย่างมะตูมกินทะ
อันนี้คือกินได้เลย
ปอก ปอกง่าย เฟิร์ส มึงลืมอีหยังในชีวิตมึงไปหรือเปล่าเพื่อน กับการที่มึงใช้ชีวิตแบบรวดเร็วอ่ะ มันบ่ได้เฮ็ดให้ชีวิตมึงดีขึ้นดอกมึงน่ะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันรวดเร็วมันเหนื่อย กูอยากให้มึงใช้ชีวิตแบบมีความสุข มึงต้องปรับสมดุลชีวิตขึ้นมาใหม่เฮ็ดอีหยังให้มันช้าลง พอมึงช้าลงมึงก็จะได้เห็นอีหยังดีๆรอบข้างมึง ในวันที่มึงทำงานกูเข้าใจ ว่ามันต้องทำงานหนักทำงานเต็มที่ ถึงเวลาที่มึงพักหรือมึงหยุดน่ะ มึงก็ต้องหยุดใช้ชีวิตให้มันมีความสุขกว่านี้ กูเป็นห่วงมึงกูจังบอกมึง มา มาซอยกูเฮ็ด กูสิพาเฮ็ด
อ่ะ
กูหั่นหอมไปแล้ว ในระหว่างที่กูเว้าเมื่อกี้นี่ซอยหอมแล้วก็มาซอยมะนาว เพราะว่ามื้อนี้เฮาสิเฮ็ดยำไข่ต้ม ต้มน้ำหมูสับ
อะไรอย่างอย่างงี้มึงจะทำเมนูไหนไข่ลวกซีพีมึงจะทำอะไร
ก็ไข่ลวกใส่นี่มาม่าแกะมาม่าใส่ตอกไข่ลวกใส่
ไข่ต้ม
อ่าไข่ต้มนี่ยำได้เลยยำไข่ต้ม นี่เป็นตาแซ่บบ่
น่ากินว่ะ
แค่มึงเฮ็ดชีวิตให้มันซ่าลงมึงได้กินของแซ่บเลย
แล้วถ้าอยากจะไวและเร็วกว่านี้
อ้าวนี่กูมีแนะนำไข่ตุ๋นสไตล์ญี่ปุ่น
กินยังไง
ก็เข้าไปเวฟ
แค่นี้
แมนซ่อนตักกินได้เลยง่ายนี่แค่เมนูแรกนะนี่เมนูที่สอง
อ่ะ
หมูดำคุโรบุตะนี่สำหรับคนที่มักกินหมู
คุโรบุตะเลย
แมนและสามรสไก่สับและน้ำซุปผักนี
เฮ้ย่
คนมักกินคลีน
นี่เด็กๆชอบเลย
เด็กๆมากเลย
ซื้อได้ที่ไหน
เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขา
จัด
เป็นยังไงเหมาะกับชีวิตมึงเลยคันมึงบ่ว่างมึงไปซื้อที่เซเว่นมาเลยมาใส่ใส่ตู้เย็นไว้
อ่ะ อ่ะ
อ่ะมึงหิวมึงก็แค่เอาออกมาเวฟง่าย
งั้นต่อไปนี้กูจะต้องจัดการกับเวลาในชีวิตของกูให้ดีขึ้น
แมนมามากิน